ตอนนี้ไฟนะครับ ทั้งงานเลยนะครับ ติดติดดับดับไม่พอ ไฟไม่พอเนี่ย
ใช่ ไฟไม่พอ ดับประมาณสองสามรอบแล้ว
สามรอบแล้วจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮานะเด้อพี่น้องครับ
ใช่
เมื่อกี้ก็ขึ้นขึ้นไปแล้วอีกรอบหนึ่งก็ดับอีกแล้ว นะครับ
เพราะว่าไฟมันใช้แบบไฟร่วม
ไฟร่วม
ร่วมทั้งทั้งตลาดเลยเขาใช้ด้วยกัน
ครับ เขาอาจจะไม่ค่อยได้จัดหรือเปล่า เขาเลยไม่รู้เนาะ
น่าจะเป็นตลาดใหม่ด้วยตรงตรงนี้ใช่ใช่
ตลาดใหม่ตรงนี้ตลาดใหม่ ผมมีเครื่องปั่นบ่จาน
แมนแมนมันเป็นไฟอ่ะ
บ่มีเขาใส่ไฟไอ้นี่เลยนี่ไฟเสาไฟฟ้า
ไฟหลวง
อ๋อ
แล้วไฟเสาไฟฟ้าแล้วถ้าหม้อที่เขารับไฟจากเสาไฟฟ้าไม่ใหญ่พอเขาก็รับ ไฟทั่วไม่ได้เหมือน
อ๋อ
มันต้องแยก
เขาจะอยู่ว่าคือโรงงานอ่ะเห็นว่าเวลาเขาเปิดโรงงานเขาต้องใช้หม้อแปลงที่รับไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้าเข้ามาในโรงงาน
อ๋อเขาต้องใช้หม้อส่วนตัว อ่าเห็นเห็นเหมือนเหมือนบ้านบอสเหมือนกันเนาะก็ต้องต้องใช้หม้อแปลงไม่ได้ร่วมกับคนอื่น
ใช่ นั่นแหละ บ้านเฮาอ่ะมันใส่ไฟบ่หลายไงตู้มันก็เลยซ้ำนี่
เออของเราเล็กนิดเดียวนี่อยู่ตรงนี้ บ้านเราอ่ะ
ไม่
แต่ว่าบ้าน
หม้อใหญ่เออแล้วหม้อใหญ่ที่
ใช่แต่บ้านเราเท่านี้
สังเกตไหมเวลาหม้อใหญ่ที่มันระเบิดอ่ะที่มันตุ้ม
แต่ว่าบ้านบอสแบบเท่านี้
เสาไฟฟ้าน่ะนั่นแหละ
โอ้มาแล้วเย้เอายังไงเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับโอเคครับ
เจี๊ยบ แล้วมึงว่าเป็นบ่ล่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เมื่อวานเป็น